เวียดนาม
มาค่ะตัวนี้นะคะ Panda A7 ลูกค้าค่ะ Panda A7 นะ
นี่ลูกค้าดูมันเป็นเรื่องราวมันมีคน เห็นไหมอุ้ยอยากให้ดูนี่มีคนนั่งอยู่โอ้ยเรา มันมีคนนั่งอยู่
เล่านิทาน
เออเฮ้ยตัวนี้สวยอะ
เล่านิทานกระโปรงคนนั่งอยู่
รายละเอียดมันดี คนนั่งทำอะไรวะ
เอ้า เดี๋ยวก่อนนะ
ตัดต้น
ปลาบูเหรอ
อ่านเรื่องราว
อ๋อ
สีทำไง
นิดหนึ่ง
ตัดต้นไม้เก็บข้าวแล้ว <laughs> หนักแล้ว
พี่คนบอกว่าอะไรวะปลาบู
เฮ้ยมันสวย ชอบอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นรวงข้าวเหรอ
อุ้ยสีขาวสีดำแบบ
อุ้ยแม่ดู
พื้นเนี่ย
so cute อ่ะดู
สวยเลยนะคะ
สี basic สี basic สีขายด
ใช่เนี่ยงานแบบเป็นชั้นเป็นอะไรแบบนี้ลูกค้าค่ะอุ้ย
ี เอ อ
กระโปรงชีฟอง
ลายนี้กำลังฮิตนะ ลายนี้กำลังฮิตเลยลูกค้าค่ะ
ใหญ่ด้วย
ชอบรีดผ้าชีฟองมากเลยมันเป็นอะไรที่รีดแล้วพอรีดแล้วสวย
ใช่นะคะตัวนี้อุ้ยแต่ว่าจริงๆคือ
แต่จริงไม่รีบมันก็ไม่ดูยับเนาะ
ตัวเนี้ยไม่รีดก็ได้เพราะว่าลายมันเยอะมันไม่ค่อยเห็นหรอกรอยยับนะลูกค้าสวยๆเลย
ใช่ สวย
ถ้าชีฟองมันไม่ต้องทำอะไรเยอะลูกค้ามันไม่ค่อยยับ
นะเนี่ยลายดอก ใช่นี่
มันยับก็สวย เป็น texture ผ้าแม่
ใช่มันสวยมันสวยพลิ้วๆนะคะลูกค้าขานะตัวนี้มีกี่กระสอบ
มีสี่จ้า
มีสี่กระสอบค่ะอุ๊ย
มี 4 กระสอบลูกค้าอุ้ยอันนี้สวยจังพี่พลอยถือ
อันเนี้ยเหมาะกับใคร เหมาะกับลูกค้าเล่นงานกระโปรงยาวเลย
เหมาะกับ <laughs> เอาไม่เหมาะกับเราเหรอ
ใส่มาก็เป็นคุณป้าตลอดเลยอ่ะ พวกเราอ่ะ
น่ารักอ่ะ
แม่
อ่ะ รีวิวทำส่งฟรีนะ ลูกนี้
มาลูกนี้ทำส่งฟรีให้ลูกค้า
ไหล โกยได้ไหม
ได้
ขา
โกยได้ ขออนุญาตตัดครึ่งก้อน
นะ ลูกนี้ทำส่งฟรีให้
ตัดมา
อ่านะ
มีทั้งแบบ
ไล่
ใส่ขึ้นมา
ยางยืดทั้งงานแบบว่าเอลซิปนะคะลูกค้าขาค้าปนกันไปให้นะราคา 4,500 บาท
คุณนา
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
4,500 บาทนะคะลูกค้าขา
4,500 ชีฟอง
นี่
กระสอบรีวิวให้จัดส่งฟรีด้วยนะคะ
พี่มุกซูมให้ดูหน่อยเป็นลูกไม้สวย
รหัส CF เป็น
ฟอฟัน07ค่ะ
ฟอฟัน07พี่มุก
กามู
นี่
อ้าวทำอะไรอยู่อ่ะ
เมื่อกี้เข้ามาแต่กล้องนี้ เมื่อกี้เขายืนมาเป็นหน้าให้มันเต็มกล้องเลยแบบ อ๋อ
กำลังซูมอยู่กำลัง
ไม่เป็นไร
ของ
ซูม
เดี๋ยวเจอกันใน YouTube
กล้อง
เฮ้ย
เออ เดี๋ยวเจอกันทาง YouTube
เพราะว่าคลิปนี้จะเอาลง YouTube ไงมันไม่ชัด
ใช่ อุ้ยแม่เราเป็นเอวยางยืดหมดเลย ส่วนใหญ่
ค่ะ
เอวยางยืดแน่นๆจ้ะแม
ใช่อุ๊ยเอว่ยางยืดขายดี
เออ เพราะว่ามันจะเป็นงาน free size ไปในตัวเลย
ใช้แล้วนะคะลูกค้าค่ะอุ๊ย
สะโพก free size เอว free size จากส่วนใหญ่
เนี่ย แล้วผ้าแบบว่าลวดลายแบบสวยมากไอ้พลอยลายเยอะเนาะ
เนี่ยอะ summer เน้น summer แหล่งท่องเที่ยวก็เน้นงานลวดลายนะแม่นะ
ใช่
เออบางที่ก็งานสไตล์มินิมอลเขาก็จะใส่แขวนกันเป็นพวกขาวดำ
ค่ะ
นะแม่เนี่ยเห็นว่างานขาวดำแขวนเลยแฟชั่นสวยๆเดี๋ยวนี้สมัยนี้สาวๆก็ติดใส่ขาวดำนะแม่นะ ดอกน่ารักมากเลย
ใช่ลายดอกหวานๆน่ารักน่ารักนะคะลูกค้าขาเนี่ย
มาก
ทรงแบบว่าเข้ารูปโอ้โหนี่เป็นไง
คนหวานน่ารักมากเลย คนหวานน่ารักมากเลย
อันนี้แบบดอกข้าราชการ
อ่ะ
<laughs> ลายดอกแบบข้าราชการชอบใส่ไง
เอา หัวหิน ใดๆ
แล้วไซส์ดีนะ
มันเป็นเอวยางยืดไงลูกค้ามันเลยแบบไม่ได้ fix ว่าเป็นไซส์ S M L
เนี่ย ใช่แล้วดอกเล็กๆก็น่ารักมาก
อะไรแบบนี้
ดูดิสีชมพูคู่กันเลยบอสฉ่ำนะคะ
ใหญ่ นี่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 ดอกดอกหุยชีฟองแม่ใคร เล่นงานกระโปรงอยู่แล้วอะค่ะพี่ๆจะรู้ราคาอยู่แล้ว
ใช่
ไม่ว่าจะเดรสชีฟอง เสื้อชีฟอง ผ้าชีฟองทั้งหลาย category นี้ราคาแรงหมดเลย
เพราะว่า
มันเป็น
จำนวนตัวมันเยอะด้วย
สองคือมันเป็นงานยอดฮิต
ใช่
ด้วยนะแม่
ใช่ค่ะ
มันเป็นงานยอดฮิตของ
ถ้าขายตามที่ท่องเที่ยวขายดีนะ
ใช่ใช่ใช่
สาวจีนชอบมาก
งานแฟชั่นใด ๆ ที่มาแบบงาน cotton ล้วนชีฟองล้วนราคามันจะสูงนะแม่ แต่งานที่ได้ก็คือตามราคาแน่นอนลูกค้านะคะ งานสวยถูกใจแน่นอน
อุ้ยสวยมาก
เกรดมันจะแบบ คนละแบบกันเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ ลูกค้า อุ้ยไอไหนขายกระโปรงแฟชั่นนะแม่ กระโปรงแบบยกก้อนรวมผ้าก็ได้ cotton ก็ได้กระโปรงยาวทั้งหลายชีฟองเอาไปด้วยอีกตัว
อุ้ยงานแบบว่าเย็บขึ้นมาแบบสวยมากตัวเมื่อกี้นะคะ ทรงแบบเข้ารูปเนาะลูกค้าทรงแบบบานๆผิวๆก็มีออกลูกค้าค่ะคือค้ารวมไปให้เลยนะเนี่ยลายสวยๆเลย
แล้วใหม่มากเลย
งานผ้าใหม่แน่นอนนะคะ ตัวนี้นะใครอยากรับนะลูกค้านะ รหัส CF ฟฟัน07นะคะฟฟัน07รีวิวจะส่งให้ฟรีไปด้วย
มา พาราเท่าไหร่อะพิง
4,500 ค่ะพลอย
4,500 พี่สาว ชีฟองล้วนนะ ปกติแม่รีดแล้วก็ขึ้นตัวละ100 150 อันนี้มันได้ประมาณกี่ตัว35
เนี่ยสวยมาก
โลใช่ไหม
ใช่
ตกประมาณกี่ตัวหูถ้า
ก็เยอะอยู่นะเป็นน่าจะเป็นร้อยป่ะ
100 กว่า
ใช่
ยังไงก็100กว่าแม่ผ้ามันเบา นะคะ ผ้ามันเบานะ
ผ้าเบาผ้าเบาลูกค้าเนี่ยงานสวย
แต่ว่ารุ่นนี้เป็นชีฟองแต่ไม่ใช่ตัว C2 นะแม่ มันมีซับมีอะไรให้ข้างใน
ใช่แล้วมีงานซับให้เรียบร้อยเลยเนี่ยสีขาวก็คือขาวจั๊วลูกค้าขางานสวยงานเล่นได้เลยนะแม่นะตัวนี้ใครที่ไปใส่เล่นงานกระโปรงอยู่แล้วนะตัวนี้แม่ลองเล่นดูก่อนได้นะลองลูกรีวิวไปก่อนก็ได้หรือใครอยากดูลูกใหม่แม่ก็ได้เลยนะแนะนำให้ลองเล่นลูกค้าเปิดใจให้ตัวพรีเมียมแล้วแม่จะรู้เลยว่าแม่จึ้งแม่ไปต่อได้อุ้ย
ใช่ แล้วเนี่ยใส่ไปคอนเสิร์ตใส่กับบูท
ทรงเก๋นะ เขาใหญ่ feel โบฮีเมียนได้
ใช่ไหม คอนเสิร์ตนั่งเล่น
อย่างเงี้ยตึกแดงปะ
Big Mountain feel นั้น
ใช่ feel นั้นเลย
ตึกแดงจะชอบ
แป รี่โบฮีเมียนทรงประมาณเนี้ยลูกค้า
ใช่ค่ะลูกค้านะตัวนี้นะ
ใครดูแล้วถูกใจ F ตามหลังมาได้นะลูกค้า เดี๋ยวหนูจะทำรีวิวเป็นคลิปให้อีกทีหนึ่ง
ใช่ รหัส Panda A7
ใช่แล้ว
สวยมาก
นะลูกค้าถ้าใครตามมาย้อนหลังแจ้งได้เลยว่าสนใจ Panda A7 เลยนะคะนี่ไงประมาณนี้เลยจ้า
ต่องานอื่นเลยนะ